สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีคือบรรยากาศอยู่ในซุ้มน้ำเงินนะคะ วันนี้ รู้สึกว่าหน้าบ้านของเรานะคะคลึกครื้นแต่เช้าเลยนะคะ ดู รถวิ่งเข้าวิ่งออกมีสองสามคันแล้วนะคะ ณจุดนี้นะคะ เพราะว่า จุดนี้จะมี เนินนะคะ ขึ้นลงช้างนะคะ นี่ วันนี้ไม่รู้เขามีงานอะไรนะคะ น่าจะเป็นงานอ่าของฝั่งของโครงการ คชศึกษานะคะ หรือว่าอบจนะคะ นี่ช้างก็ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ไป น่าจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ จะมีการ แห่เทียนนะคะ เย็นนี้น่าจะมีการแห่เทียน ประจำปีนะคะ แต่ว่าปีนี้น่าจะ เอาแต่ช้างของโครงการเนาะ ของอบจนะคะ ของสวนสัตว์เราปีนี้ก็ อยู่บ้านนะคะ ดูเขาคลึกครื้นมากเลยตอนนี้ อันนั้นบนรถที่โชว์ โชว์หัวอยู่นั่นนะคะ ก็น่าจะเป็นทองคำทองแท่งนะคะ ช้างแฝด เอิญว่ารถน่าจะติดลมนะคะ มันขึ้นไม่ได้ อ่ะควานกำลังเร่งช่วยกันอยู่ คือช่วงเช้านี้วิ่งออกสองสามคันแล้วนะคะ นะควานกำลังพยายาม เอาไม้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ตกนะคะ ก็ถ่ายคลิปบรรยากาศให้ชมนะคะ ระหว่างเขาคลึกครื้นกันอยู่ ลุ้นนะคะว่ารถจะขึ้นได้หรือเปล่า อ้าว ดูนะคะว่าจะขึ้นได้ไหม เอาเอาลุ้นกันค่ะ อ๋อจะได้แล้วไม่ได้นะคะ นี่ขนาดหกล้อนะคะ ถ้าสิบล้อนี่ จบ ถอยก็ถอยไม่ได้ เอ้า เกือบแล้วนะคะ เกือบแล้ว เอ้าหนึ่งสอง อ่าเหมือนจะขึ้นได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ เอ้า อ่าช่วยกันค่ะ ช่วยกัน เพราะว่าบางคันนะคะ วิ่งสอง สองเที่ยวนะคะ ว่าช้างวันนี้ไปร่วมงานน่าจะ หลายสิบเชือกเลยค่ะ ขั้นต่ำก็ห้าสิบหกสิบเชือกนะคะ อืม จะเป็นขบวนการแห่เทียนที่จังหวัดนะคะ ลุ้นว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะคะ ไหนพลายสอนเราไม่อยู่นะคะ ไม่รู้ไปไหนเมื่อกี้ คันนั้นก็คือมารอรับเหมือนกันนะคะ นี่ไม่รู้คันเชือกไหนจะขึ้นนะคะ นู่น ส่วนคันนี้คือทองคำทองแท่งนะคะ อยู่บนรถ อ้าว ลุ้นต่อนะคะ ลุ้นต่อ อ่ะ ควานต้อง ต้องหาไม้มาลองตรงล้อไว้นะคะ ตรง ตรงที่เขาติดลมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน หมาก็เยอะนะคะ หนุนหมา <laughs> เออ เต็มล้อรถเลย เออ อันตราย เออ เออ ต้องไล่ค่ะ ต้องไล่ เอ้า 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 อ๋อ สรุปยังไม่ได้นะคะ ดู ต้องรอดูว่าจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ ดูหมา หมาก็ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ น่าจะเป็นหมาบ้าน ช้างแฝดนะคะ ดูคุณตาแกไล่ ไล่ไม่ยอมให้ <laughs> เพราะว่ารถจะพุ่งก็พุ่งไม่ได้ <laughs> เออ เออ โดนไล่แล้ว โดนไล่แล้วครับ สามสมุน เอ้า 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 <laughs> วิ่งตามเจ้าของนะคะ อ่า เดี๋ยวดูวิธีต่อไปจะทำยังไงนะคะ นี่จานยองมาแล้ว ไปไหนมาเมื่อกี้
ไปธุระมาครับ ไปดู รถซ่อมครับ
อ๋อ ซ่อมรถ รถซ่อมเป็นยังไง
ครับแต่แต่ว่าเหมือนเดิมครับยังไม่ยังไม่เปิดร้านครับ คือร้านนี้เขาเดือนหนึ่งเขาเปิดสองครั้งครับ
อ๋อ
นี่เขาสนุกกันนะครับสงสัยเขาอยาก
วันนี้ใช่เขาก็ซื้อแต่เช้าเลยเนาะ
ครับวันนี้เขาคือเขาจะพากันไปอาบฝนนะครับ
อ๋อ
มันเลยเหมือนกับปลาปลามันได้ได้น้ำนะครับ
ปลากระดีได้นะ
ครับ พวกเขาจะได้ไปอาบน้ำฝนเขาดีใจกันครับ
เออ วันนี้เขาจะไปอาบน้ำฝนยังไงก็ตกแน่นอนโอ้วันนี้ถึงขั้นต้องเอารถเอารถดึงนะคะ
ฮะ
ฮะ
เอาไปเลย
ให้ผมเลยบ่
เอาไปใช้ก่อน
กูว่าไม่ให้เลยเนาะเกือบเกือบเกือบออดีใจ
<laughs> เกือบออล
ออเลยนะดีใจ
เดี๋ยวคืนนี้เขาจะได้ไปนอนตากฝนกันนะคะคืนนี้ เพราะว่าไม่เคยพลาดนะคะงานแห่เทียนจังหวัดสุรินทร์นี่ งานแห่เทียนสุรินทร์นี่คือไม่พลาดแน่นอนตกทุกคือเราตกทุกทุกปีนะคะ อ่าต้องใช้ ใช้วิธีใหม่นะคะต้องใช้รถลากแล้วจอยจอย ไปลากรถหน่อย จอมพลัง รถรถเขาติด แมน เอาไปเลยจอยโซ่มาพอดีเลย เออจอยจะไปลากรถ
ผมผมมาหลายงานครับ
<laughs> โอ้ไปสิโอ้โหหนีหนีระวังจอยไปนอนตากฝนนะจอยเอ้ย โอ้ไม่นอนหรอกถ้าแห่นี่ก็ตกแน่นอนละ เพราะ
ถึงจะแห่แล้วครับนี่
เออเพราะว่างานนี้คือตกทุกปีอยู่แล้วแห่เทียนนี่
เราเคยแล้วครับ
เราเคยเลยใช่ไหม
ไปทุกปีเบียกทุกปี <laughs> แต่ปีนี้ไม่ได้ไปครับ
ผมเอออาจจะไม่อาจจะไม่อาจจะไม่ตกก็ได้นะ
ไม่
ตก
มันตกเหมือนเดิมครับ
ฝนอาจจะไม่มีนะคะ
เออ
ชุ่มชื้น
อ่ะเขาใช้สลิงนะคะพอดีบ้านเรามีสลิงนะพอดีเลยเหมาะเจาะ ต้องใช้รถรถดึงขึ้นนะคะเพราะว่ามันนิดเดียวเองนะมันจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้นะ
อ๋อมันมันเลื่นมันเลื่น
บักมัน อืม ถ้าเป็นสิบล้อแล้วด้วยเนาะ
สิบล้อยิ้มเลยครับ
มิด
คันนี้สองเพลาบอกคันนี้
อ้าวโอ้เฮือนเข้ามาแล้วมือนี้เนี่ย
เขาจะมีเขาจะมีโชค
เขาสิมีโชคถึกรางวัลที่หนึ่งแท้ๆแล้วนี่
ครับ เพราะว่าซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วสองใบ
เออ <laughs> ดูจ่อยครับจ่อยให้โชคหน้าบ้านเลยนะคะนี่
ถ้าได้เราจะดีใจมากนะครับขอบคุณมากนะคุณจอยนะโชคมาให้นะ
อ่า ถ้าได้รางวัลเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวจะไปเลี้ยงกล้วยสองหวีนะ
เออ
เลี้ยงเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะอิ่ม
อ้าวรอดูวิธี รอบนี้ต้องขึ้นแน่นอนเลยค่ะนี่รอบนี้ จอยขึ้นรถนี่บ่ อืม
โอ้
สูงค่ะเคจะได้ขึ้นได้
เนิ่นน่ะเด้ขึ้นขึ้นจักตู ปาดขึ้นสี่ตู อ้าวดึงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวดูซูมดูใกล้ๆนะครับ ขึ้นหรือไม่ขึ้นเอ้าหนึ่งสอง เอาเอา
ผมก็ไม่ได้ยินเลย
ยังไม่ได้ดึงคันหน้ายังไม่ได้ออกแรงเลยเอา เอา ข้างหน้ามันเห็นดึงไปเลย ไอ้ข้างหลังติดไอ้ข้างหน้าถ้าไปดึงติดข้างหน้าอีก <laughs> จัก เดี๋ยวดูนะครับว่า ว่าใครดึงใครนะคะทำไมไม่เห็นมันขยับเขยื้อนเลย ใช่ เหมือนล้อไม่เคลื่อนเลยนะคะ อืม อ่ะทีนี้ต้องเปลี่ยนแผนใหม่อีกแล้วบ่ ต้องเปลี่ยนแผนนะคะเอาช้างลงนะคะทีนี้ อ้าว สงสัยสองเฟสนี่หนักนะคะ พอไม่หนักก็คือสงสัย ลืมเส้นหรือเปล่า <laughs> โอ้สิบล้อลากก็ลากไม่ไปนะคะนน
ถ้าถอยถอยแล้วก็
ถอยแล้วพุ่งใช่ไหม
พุ่งเจอกัน
อ่ะเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน ต้องเอาสองแฝดลงจากรถค่ะ เออสลิงเหนียวอยู่ขนาดดึงแล้วไม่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 มีแบบว่าถ้าโซ่นี่ขาดนะนี่
ขึ้นเลยเลย
ถ้าโซ่ขาดนะคะถ้าโซ่
ถ้าดึงกระชากกระชากนี่ขาดเลย
อ่า อ่ะสลิงใช้ไม่ได้นะคะตอนนี้ ก็คือเมื่อกี้ลากไม่ผ่านก็ต้องเอาช้างลงก่อนนะคะ เนาะเวลาเราลากยังไงก็คือช้าง อยู่ด้านล่างปลอดภัยกว่านะคะ ฮะ
เดี๋ยวว่าหน้าบาดโป๊ะ
ล้อ
ไฟไฟหัว
อ่ะรอดูสองหนุ่มลงจากรถนะคะ อ่าตอนนี้ทองคำทองแท่งก็ นู่นค่ะ ลงจากรถก่อนสงสัยหนักทองคำทองแท่งนี่ค่ะ
โอ้ยโอมเนาะ
รถไม่ไปทองเนาะหนักทอง
ไปใหญ่ให้อามนี่ไปแล้วดิ งวดหลังดิ รอคิว
อ่าลงรถแล้วค่ะ เตรียมเสือกันฝนยัง
อย่าลืมเสือกันห้อนเด้อ
อ่าลงก่อนนะคะ โมเมก็มาแล้วค่ะ เราขึ้นรถ อ้าวลุ้นกันต่อว่าจะขึ้นยังไงนะคะทีนี้
น่าจะเบาก็น่าจะดึงขึ้นเลยมั้ง
<laughs> อ่ะลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเอารถขึ้นยังไงนะคะนะครับเอาตอนนี้
อ้าวไปไป
เราจะขึ้นไม่ได้ไหมคะ อีกรอบนะคะ อีกรอบ เอ้า โอ้ ได้แล้ว โอ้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 ได้แล้วค่ะ ได้แล้วสำเร็จแล้วนะคะ ฮะ โอ้ยต้องเป็นเอาตั้งแต่ติดพุ่น เออก็ขึ้น อ่ะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้
บ่ว่าแต่งานใดเนาะคนคนนี้เนาะถ้าว่าถ้าว่าสร้างผู้ใดจกหน้าจกก้นก็มีเพิ่นแล้วเป็นจับหางซอย
ก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ